สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง ริบบิ้น DIY วันนี้นะคะ เราก็จะมาฟังเพลงตลกตลกกับเพื่อนนะ ต้นไม่เป็นไร ฉัน ฉันเซ็นเซอร์หน้าเธอแล้ว
ตรงไหน
<laughs> ก็จะเซ็นเซอร์ในจอใช่ไหม
ฉันไม่เชื่อ
อ่านี่ทุกคนเห็นดู
ฉันรู้ว่าเธอจะถ่ายอยู่
ฉันไลฟ์สดอยู่เธอ
ฮะ
เออไลฟ์สดแต่แต่แต่ผู้ผู้คนเขาจะไม่เห็นหน้าเธอเพราะว่าฉันใช้ระบบเซ็นเซอร์ไปอยู่
ตายเปิด แน่ใจฉันกลัว
เออแน่ใจ ฉันเอาป้ายสีหน้าเธออยู่เนี่ย
เออ โอเคโอเค โอเคก็ได้
เอาเดี๋ยวป้ายให้ เออ สวยเลยเนี่ย โอเค ทุกคนไม่เห็นนะต้นดาวเลยเนาะ โอเคอ่ะเริ่มเลยนะ โอ้ย วันนี้นะคะเราจะมาเปิดเพลงเด็กสองพันไอวอนบีเอ้ยไม่ใช่ จะมาเปิดเพลง
อีกแล้วเหรอ
<laughs>
เด็กสองพัน
เหมือนเพลงตลกตลกกันนะคะ
วันปีเออ
ซึ่ง เราก็เพิ่งทำกันนะอ่ะมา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 เดี๋ยว
ว่า
เราจะ search เพลง
มาเริ่มเลยเริ่มเลย
อีดากนะ
เอ้า
<laughs> อืม นี่นะคะ เป็นเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าอีดาก อุ้ย search อันนี้ดีกว่าทุกคนมันจะเยอะกว่านะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลง ไม่บอกหรอก
ให้เปิดให้ดูใช่ไหมล่ะ
ไปตีบริการไหม อาเซนสติง นี่นะทุกคน อันนี้นะเราจะมาแข่งกันว่าใครจะหัวเราะก่อนนะ ห้ามหัวเราะนะเธอ
เรามีไลยูดูเวอร์ชันอินเดียว้าวมาดูกัน
เดี๋ยวหัวเราะแล้ว
You the light, you the night, you the color of my blood. You the cure, you the pain, you the only thing I wanna touch.
ที่สายเธอหรือเปล่า
Never knew that I could mean so much, so much. You the fear, I don't care, 'cause I never been so high.
อยากได้เรามีไลฟ์ยูทูอ่ะ
Follow me to the dark, let me take you past your satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, love, love, love me like you do. Love me like you do, love, love, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for?
อืม
So love me like you do, love, love, love me like you do.
จะบ้า เรามี อะไรอยู่ตู้
Love me like you do, love, love, love me like you do.
เจ็บที่ หู
Touch me like you do, touch, touch, touch me
ทำไมไม่ใครขี้ปาก บ้างอ่ะ
อะไรนะ
like you do.
ทำไมไม่ใคร ขี้ปากบ้างอะใช้ที่หูไปเสร็จ
What are you waiting
พอเลยพอเลยพอเลย
แล้วก็เอาขี้หูไปกินกับปากแล้วแบบอ๋ออร่อย
พอเลย
อะไรอ่ะ
พอเลย
อะไรอ่ะวงกลมคืออะไรอ่ะ
เพลงเขาจบ เพลงเขาจบแล้วมั้งน่ะ
จบแล้วนะคะทุกคน
ต่อ ต่อไปเพลงต่อไปเพลงอะไรอ่ะ
อ่ะเราจะมา search เพลงตลกตลกให้เพื่อนฟังอีกนะ ซึ่งมันมีหลายเพลงมากแก
ว้าว ชิกิดะชิกิดะบู
Amazing <coughs> อ่านี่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 แล้วกันไม่รู้ได้หรือเปล่านะ หนุ่มชาวอินโดนีเซียร้องเพลงไปขำไป
Dino dino.
<laughs> อันนี้ไม่คิด
Mek guyu-guyu los iki. Los.
ดูคนดู
Dina dina rika suku
<laughs>
wara.
พูดสิ
Dino dino sing tau
จะหนาวมาก
rika sayang.
พี่ต้นตลกเกินไป
Rasa
เว้ยนี้เธอไม่หัวเราะเลยอะต้น
jero
<laughs> โอ้โหเสียง เสียง ไม่เป็นไรฉันเอาเพลงใหม่ก็ได้
iki
ให้แกหัวเราะ
โอเคโอเคโอเคอ่ะ
jero ati
อย่าดีนะเกลียด
gawe.
มา
ต่อไปเพลงอะไร โอเคเพลงเดิม มีหมาเต้นกับคนเหรอ ว้าว
อืม เอ้า
อะไรอ่ะ
คิดถูกไวมากทุกคน
ชิกิดาชิกิดาบู
ชิคกี้ดาชิคกี้ดาบุ๊ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือทีแรกอะฉันอะโทรหาโมนาแต่โทรไม่ได้เว้ยเพราะว่าโมนาไปไหนก็ไม่รู้ อ่านะเอากระเทยกระเทยกระเทยเป็นข่าวดีกว่าลองดูก่อนเนาะ เอ้ยอันนี้ทุกคนกระ
เฮ้ยเคยดูเคยดูอันนี้เคยดู
กระเทยรายงานข่าว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการขยมตรมกนวยรีพอร์ต พบกับดิฉัน นางสาวโสภิชาดาอัครบดีศรีปทุมมา
และดิฉันนางสาวพรพิชชาโอลาอธิพรพานิช
ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
พบศพนักเรียนกระเทยที่ป่าละเมาะหลังโรงเรียน ถูกฆ่าและไม่ข่มขืนคาดข่มขืนไม่ลง
น้องลิงใส่บิกินี่ไปไล่ควายกับแม่ เจอควายขวิดตาย
เกิดเหตุสลดปลาดุกสามัคคีกันตายคาดจมน้ำตาย
เด็กนักเรียนกระเทยไปช่วยแม่ขุดปู เจองูกัดกัดงูต่อเข้าโรงพยาบาลทั้งคนและงู ขอขอบคุณ น้ำนมตรามะลิ ปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกิน
ขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึง
ขอขอบคุณ โรงพยาบาลยันฮีที่ทำตั้งแต่หัวยันอาฮี
ขอขอบคุณครีมตาซิตี้ใช้ง่ายใช้ดีไม่มีออย
ขอขอบคุณพัดลมฮาตารูน ร้อนที่กูเย็นที่มึง
ขอขอบคุณค่ะและ
ท่านสามารถติดตามเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กนุย ดอท กด ดอท รับ ดอท ไตร ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
อ่ะ รู้สึกยังไงบ้างที่เห็นที่เห็นคลิปนี้ อีน่าเกลียดอ่ะ
ใครน่าเกลียด
เธออะหยอกหยอกหยอก เก่ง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 กงกงกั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 ง โอ้ยหน้าทุกคน
หวัดดีเลยปิ้น
โอ้หวัดดีโอ้ยอุ้ยน้องหมาน่ารักอ่ะ
เห็นฉันไหม
อ่าห้ามขำนะใครขำบาป
โอเคอย่าบอกว่า
ใครขำเนนบาป
อย่าบอกว่าเป็นมีมพระ อย่าบอกว่าเป็นมีมพระทุกคน
ใช่หยอก ไม่รู้อ่ะ
คำเตือนคนไม่กดไลค์คนนี้ขอให้
ให้บอกเฉยๆว่าใครขำบาป เนี่ยเขาบอกห้ามขำ
ห้ามขำ เริ่มเลยว้าย ตัวอะไร
หยอก
ฉันกั้นขำไม่อยู่ลิปปี้ฉันกั้นขำไม่อยู่
อืม นี่น่าเกลียดอ่ะ
โอ้ยตกใจ
โอ้น่ารักอ่ะ
โอ้ยตัวอะไรวะ
โอ้น่ารัก
น่ารักสำหรับเธออะดิ
บุ้ย อันเนี้ยโหน่าเกลียดมาก โอเค อ่าจบแล้วนะแค่นี้แหละ ใช่ อันนี้นะคะก็เป็นคลิปหนึ่งนะที่
สวัสดีลิปปี้
เราได้ถ่ายกับเพื่อนนะ
ลิปปี้สวัสดี สวัสดีจ้า
โอ้หวัดดีจ้าอันนี้นะคะ เราเป็นคลิปหนึ่ง
มาดิโพนี่
ที่เราได้ถ่ายกับเพื่อนนะคะแล้วเราก็จะมาสรุปคะแนนกันว่าเพื่อนได้กี่คะแนนนะคะเพื่อนได้หนึ่งคะแนนเราได้ศูนย์
อ้าว
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ ต้นอย่าลืมไปดูคลิป อย่าลืมไปดูคลิปใน YouTube ฉันด้วยนะ ดูในทีวีล่ะ
เธอถ่ายจริงเหรอเธอถ่ายจริงเหรอ
ฮะ ถ่ายจริง
เธอถ่ายจริงเหรอ
เออ ถ่ายจริง
โอเคเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู